สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับกิติพงศ์อินทรกำเนิดนะครับผมวันนี้นะหรือจะเรียกกันสั้นๆว่าข้าวโอ๊ตก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยข้าวโอ๊ตจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ หลายๆ คนนี่อยากรู้นะครับ ขอมาเกี่ยวกับเรื่องของโปรไบโอติกนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลกันนะครับกับเพื่อนๆหลายๆคนวันนี้ลองฟังดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโปรไบโอติกเนี่ยหลายคนมีคำถามว่ามันคืออะไรนะครับ แท้จริงแล้วนะครับโปรไบโอติกนี่นะครับมันก็คือจุลินทรีย์นะครับหรืออันเนี้ยเป็นคำคุ้นหูที่คนไทยเราจะเรียกกันนั่นเองนะครับซึ่งในความหมายในใจความของคนทั่วไปเนี่ยว่ามันมีอยู่เฮ้ยเขาใช้ในโปรไบโอติกกับหรือจุลินทรีย์เนี่ยใช้กับในสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปเลยครับ มีมากกว่าเป็นแสนๆชนิดเลยทีเดียวนะครับซึ่งจุลินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกแบ่งแยกๆออกเป็นหลักๆก็จะมีสองชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ว่ารวมตัวนะครับอ่าอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชนิดแตกตัวนะฮะซึ่งทั้งสองชนิดนี้นะครับยังถูกแบ่งเป็นอีกสองประเภทหลักๆนะครับนั่นก็คือชนิดที่เป็นจุลินทรีย์ตัวร้ายอ่านะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นจุลินทรีย์ประเภทที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยในความหมายของโปรไบโอติกในที่นี้นะครับเราก็จะหมายถึงว่ากลุ่มจุลินทรีย์นะครับที่ดีที่มีอยู่ในร่างกายนั่นเองนะครับผมซึ่งในในตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์ที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์ที่เรามาใช้กับ มนุษย์ทุกคนนะครับซึ่งเราจะตั้งชื่อเขาว่าเป็นจุลินทรีย์ที่กำจัดจุลินทรีย์ก่อโรคนะครับผมอ่าซึ่งในภาวะปกติของร่างกายมนุษย์เนี่ยเราจะมีจุลินทรีย์เหล่านี้อยู่แล้วนะครับหลายร้อยสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับเมื่อมีกลุ่มไวรัสเข้ามาหรือมีแบคทีเรียเนี่ยเข้ามานะครับจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปต่อสู้ครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับถ้าสู้ไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะส่งสัญญาณไปให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือทำงานควบคู่เป็นกับเม็ดเลือดขาวเลยทีเดียวนะครับร่างกายของคนเรานะครับก็จะแสดงอาการนะครับจามหรือมีน้ำมูกนะฮะหรือมีเสลดอะไรเงี้ยออกมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอามาเพื่อดักจับเชื้อโรคพอเราไปหาหมอหมอเนี่ยก็จะให้กินพวกยาฆ่าเชื้อพวกยาอ่าแอนตี้แบคทีเรียต่างๆนะครับซึ่งยาตรงนี้มันก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยตายไปด้วยนั่นเองครับจึงเป็นที่มาของการพร่องจุลินทรีย์หรือจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเรานะครับวันนี้นะครับ Uh, we are living in the bacteria world นะครับนั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยทุกคนเนี่ยอยู่ในโลกของแบคทีเรียนะครับร่างกายทั้งหมดของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์เป็นล้านๆนะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยมีมากกว่าด้วยนะฮะถ้าเทียบกันกับเซลล์ของเราเนี่ยมากกว่าถึงสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับคุณรู้ไหมครับว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีขนาดเล็กมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับ จุลินทรีย์กับเซลล์นะครับจุลินทรีย์เนี่ยมีขนาดเล็กกว่าถึงยี่สิบเท่าเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะบอกว่าเอาตรงเนี้ยไปตรวจสอบได้นะครับผมยกตัวอย่างเห็นชัดๆนะครับเราสามารถเอาน้ำเกลือเนี่ยนะครับมาแช่ใน เอาไข่เอาไข่นะครับไปแช่ในน้ำเกลือนะครับซึ่งปรากฏว่าไข่อะที่มีเปลือกแข็งๆที่เราเห็นกันอยู่เนี้ยปรากฏว่าไข่ออกมาเป็นไข่เค็มได้เลยนะครับแต่จุลินทรีย์เนี่ยมันเล็กกว่าอนูของเกลืออีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าอนุภาพที่เล็กเนี่ยมันสามารถซึมเข้าไปได้ขนาดไหนนะครับจุลินทรีย์เนี่ยสามารถเข้าไปได้หนึ่งในกระดูกหรือแม้แต่ในเส้นผมของเราก็มีเหมือนกันนะครับ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะคิดว่าจุลินทรีย์เนี่ย เป็นเชื้อโรคหรือเปล่าเขาก็จะหาวิธีในการกำจัดเชื้อโรคอย่างเดียวโดยที่เขาไม่สนใจนะครับว่าจุลินทรีย์นี้จะดีหรือร้ายอย่างไรนะครับแต่ต่อมาเมื่อเรามีกล้องจุลทรรศน์นะครับเราเมื่อมีการขยายในการตรวจสอบได้มากขึ้นเราเริ่มเห็นแล้วครับว่า เออสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะมันมีทั้งดีและร้ายนะครับเราก็เลยเริ่มที่จะเอาจุลินทรีย์พวกนี้มาบำบัดโรคกันนะครับซึ่งแต่ปัจจุบันนี้ ในวงการแพทย์ต่างๆยังไม่มีใครทำสำเร็จนะครับแต่ปัจจุบันนี้ครับมีทีมงานวิจัยของ Maximum Life นะครับได้ทำสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเราเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่ว่ามีมีการค้นพบนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยสามารถที่มาช่วยเหลือนะครับให้กับผู้ป่วยในเคสต่างๆได้แล้วนะครับยังไงเนี่ยขอฝากจุลินทรีย์ที่ดีกับโปรไบโอติกของเราเนี่ยไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับที่อยากจะใช้โปรไบโอติกตรงนี้นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปได้ก็สามารถติดต่อมาที่ผู้ที่เอาคลิปนี้ส่งให้คุณได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็คร่าวๆกันประมาณนี้เนาะและถ้าหากว่าผมมีความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโปรไบโอติกและการดูแลสุขภาพต่างๆเดี๋ยวจะมีแนะนำกันต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ